เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางอรสาบุญยาพงษ์ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ สำหรับวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ในหัวข้อเรื่อง การจัดกิจกรรมการสอนวิชาภาษาไทย โดยผ่าน Google Application ด้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรมที่นำเสนอ ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรม อันก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพ และเสริมสร้างบุคลิกภาพของคนในชาติให้มีความเป็นไทย เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร ความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทำให้สามารถประกอบกิจธุระการงาน และดำรงชีวิตร่วมกันในสังคมประชาชาติได้อย่างสันติสุข และเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ แต่เนื่องจากสภาวะสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันกำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงทำให้การเปิดภาคเรียนเลื่อนออกไป แต่ด้วยนโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ได้กำหนดให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน หรือรูปแบบต่างๆตามความเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ครูผู้สอนจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์และรูปแบบออนไลน์ การเรียนแบบสลับวันเรียนเลขที่คู่เลขที่คี่ และอาจส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทย ผู้สอนจึงได้เห็นความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยสร้างห้องเรียนออนไลน์ผ่าน Google Classroom และสอนออนไลน์ผ่าน Google Meet การสร้างแบบฝึกทักษะและแบบทดสอบผ่านช่องทาง Google Form รวมทั้งสรุปเนื้อหาบทเรียนต่างๆ ได้อัปโหลดไว้ใน Google Classroom เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาและควบคู่กับการเรียนในรูปแบบออนไซต์ แล้วนำความรู้ที่ได้มาสรุปในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดทักษะต่างๆได้ด้วยตนเอง และส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อสร้างชุดกิจกรรมกาบห่อโครงประพาสธารทองแดง โดยผ่าน Google Application ด้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ให้มีประสิทธิภาพ เจ็ดสิบห้าต่อเจ็ดสิบห้า เพื่อศึกษาค่าดัชนีประสิทธิผลของชุดกิจกรรม กาบห่อโครงประพาสธารทองแดง โดยผ่าน Google Application ด้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเก้า เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน จากการจัดกิจกรรมการสอนวิชาภาษาไทย โดยผ่าน Google Application ด้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเก้า ขั้นตอนในการดำเนินงาน ครูผู้สอนใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยการดำเนินการดังนี้ค่ะ ขั้นวางแผน Plan ครูผู้สอนทำการศึกษาหลักสูตร และกำหนดจุดประสงค์การเรียน รวมทั้งศึกษาทฤษฎีต่างๆ โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รูปแบบการสอนห้องเรียนกลับด้าน ขั้นดำเนินการ ดู ครูผู้สอนสร้างห้องเรียนออนไลน์ผ่าน Google Classroom แล้วส่งรหัสชั้นเรียนให้กับนักเรียนโดยผ่านช่องทางกลุ่มไลน์ชั้นเรียนรายวิชาภาษาไทย นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียน โดยทำแบบทดสอบออนไลน์ผ่าน Google Form นักเรียนเรียนออนไลน์ผ่าน Google Meet ตามตารางเรียน นักเรียนทำแบบฝึกหัดผ่าน Google Classroom และศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากสื่อการเรียนการสอน และสรุปเนื้อหาบทเรียนที่คุณครูอัปโหลดไว้ในห้องเรียนออนไลน์ หลังจากที่นักเรียนกลับมาเรียนในชั้นเรียน นักเรียนนำความรู้ที่ได้มาทำแบบฝึกหัด และนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนในรูปแบบกลุ่ม และสรุปผลอภิปรายร่วมกัน นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนผ่าน Google Classroom และสามารถทราบผลสอบได้ทันที และครูผู้สอนสามารถตรวจสอบคะแนนได้จาก Google Sheet ขั้นตรวจสอบ เช็ค โดยครูผู้สอนตรวจสอบประเมินผลการตรวจสอบการเรียนรู้ ขั้นปรับปรุง Action เมื่อพบปัญหา ครูผู้สอนจะทำความเข้าใจกับผู้เรียนทันที และคอยกระตุ้นให้ผู้เรียนทำกิจกรรมได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นหลังจากใช้ชุดกิจกรรมเรื่อง กาบห่อโครงประพาสธารทองแดง โดยผ่าน Google Application ด้วยรูปแบบการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ สองทับเก้า โดยพบว่า ค่าประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเก้าต่อแปดสิบสอง ซึ่งมีค่าสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ค่าดัชนีประสิทธิผล มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม และพบว่านักเรียนที่ใช้ชุดกิจกรรมนี้มีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนที่ระดับนัยสำคัญทางสถิติ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ปัจจัยความสำเร็จ ครูผู้สอนมีความตระหนักและเห็นความสำคัญของภาษาไทย มีความรักเมตตาประพฤติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัล Smart Teacher กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นักเรียนรักการเรียนรู้ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการเรียนได้เป็นอย่างดี และสามารถนำองค์ความรู้มาออกแบบผลงานชิ้นงานได้อย่างสร้างสรรค์ มีทักษะด้านความเป็นเลิศทางวิชาการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดเขียนเรียงความในหัวข้อของดีเมืองสุรินทร์ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ปกครองให้ความสำคัญและสนับสนุนส่งเสริมการเรียนของบุตรหลาน ผู้บริหารสถานศึกษามีการควบคุมกำกับติดตามนิเทศอย่างจริงจังและต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับทำให้ครูผู้สอนมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนในรูปแบบผสมผสาน ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นตัวชี้วัดที่ควรรู้และต้องรู้ บูรณาการกับวิถีชีวิต โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ธรรมชาติของรายวิชา มีการวัดและประเมินผลที่ยืดหยุ่นและหลากหลาย มีการกำกับติดตามประเมินผลการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ การเผยแพร่ผลงาน การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ มีการเผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก นางอรสาบุญญาพงษ์และห้องเรียนภาษาไทยครูอรสา การได้รับการยอมรับ ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนดีเด่นในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผ่านกระบวนการนิเทศชั้นเรียนด้วยระบบออนไลน์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณ นายบุญศักดิ์บุญจูง ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย นายวิรัตพนารัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคน ที่มีส่วนร่วมในการจัดทำนวัตกรรม เพื่อจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย และท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมรับชมการนำเสนอในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ